นี่ค่ะสวนสัตว์
อู้นกตัวนี้มันมันมันนก
ขอนแก่น
แกนแกนก็ได้แกนแกน
สวยแล้วมันมันไงแม่นแล้วกันเคียง
นี่พ่อจักรขับเองพ่อจักรขับเองครับ
นกกระจาขาเงาเทินเทิน
อ้าวคือพวกบินนี่ครับ
ไหนดูสิ
มันบ่บินแล้ว มันบ่มี
อันนั้นเขาถ่ายรูปอะไรอ่ะพ่อไปดูดิ
บินบ่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอารถส่วนตัวยังไงก็ได้นั่นลิงข้างบางชะนี
เอามันคือบนมันคือ
ลีมือหางแหวน
เอามันคือว่ามาครับ
พระอาจารย์ไม่ต้องจอดนะ
มามาเดี๋ยวมันยันคน
ไม่จอดดูแค่นี้แหละฝนมันมาแล้วเนี่ย
ดูสิดูเห็นไหมเนี่ย
มันไม่มีเสียงหรอกลูกพี่นะ
หนูอยากนั่ง ตักพ่อจ๋าลองดูดิ
ครับ
โอ้
ได้ไหมครับ นั่งตักพ่อจ๋าได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้พ่อจ๋าขับรถครับ
โอ้ นักเขียนอยู่ดีๆครับเดี๋ยวรถมันจะพาตกเขา
ถ้าหนูขับถ้าหนูขับเป็นนะว่ามีแต่นะปักตาเลย
<laughs>
ถ้ามันมีแต่ลมอยู่ข้างบนนะหนูบีบสามชาตินานา เลย ค้างไว้เลย
อ่ะหมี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 
ไหนอะ
หมีอยู่ขวามือครับจะอยากดูไหม
ไม่ครับเห็นบ่อยแล้วครับ
ลูกอยากดูไหม
อยากดูกับคนนักนักนะ
อยากดูก็เดินลงไปดูเลยครับ จอดรถครับถ้าจะเดินไปดูจอดรถเลยครับ
แบงแบง
มันทำไมไม่ออกมา
เอ้ยอยากลองขับจังเลยอยากลองขับจังเลย
ไปใครจะเข้าไปดูหมีไปเลย
โอ้ยพี่นาคินอย่าเอาตีนมาขวางขาขาพอเลยลูก
อู้
โน้ได้ขวาง
เออโอ้บ่ไหวบ่ไหวพี่นาคินเนี่ย มัน
อยากขับแกอยากขับ
อยากนี่แล้วก็
นี่เรานั่งรถกอล์ฟมากันนะครับ
เขาคิดว่าท่านนี้เลยครับ
นี่พ่อจักรขับ นะภูมินพี่แคทเอาน้องด้วยเออไว้นั่นแหละมามาเบิ้งหมีแล้วมา
ไม่ยูสี
ฮะ
ไม่ยูสี
สีอยู่ไหม
ไม่ยูสี
<laughs> นายคิดอยากเข้าไปใกล้มากนู่นนู่นนู่นมันอยู่ตรงนู่นนู่นนู่นเห็นไหมนู่น
มันทำไมไม่มาเนี่ย
นู่นนู่นมันอยู่ตรงนู้นลูก
ตอนนี้มันออก
มันไม่ออกมาหรอกมันอยู่ในโพรง
มันมาบ่ได้ตรงเนี้ยเบิ่งดีๆที่ล่ะ
นั่นไงนั่นไงขยับอยู่
มาบ่ได้แล้ว
มาได้อยู่จนบ่มา
ป้าพระ
ไปไปตรงอื่นไปตรงอื่นไปตรงอื่น
เห็นว่าน่ะ มีหยังกัน
อ๋อครับข้างบนนู่น
โอ้นั่นไงออกมาแล้วดูออกมาแล้วออกมาแล้วนู่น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 หมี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  วายหมี
แม่
หมีควาย
เบา
หมีควาย
หมีควาย
เบาๆลูกเบาๆพ่อจ๋าก็
หมีควาย
อ้าวก็ชื่อเขาชื่ออย่างนี้จริงๆ
หมีควาย
คอรออัววอยอควาย
สรุปว่าเป็นควายหรือเป็นหมีครับ
เป็นหมีครับแต่ว่าชื่อหมีควาย
นี่นี่นี่ตัว
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีนู่น
ถ้าหมีมันเรียกคนว่าคนควายแล้วจะโกรธไหมครับ
<laughs> อะไรนะ
อ๋อถ้าหมีมันเรียกคนว่าคนควายอย่างนี้เราจะโกรธไหม
หมีมันพูดไม่ได
มันก็มันก็เรียก
้
มันก็เรียกเหมือนกัน
ถ้ามันเรียกได้เนี่ย
แต่เราไม่รู้ไงเราฟังไม่ออกไง มันก็ด่าเราเหมือนกันเลย
คนควาย <laughs> หมีควายถ้ามันด่าเราล่ะ ไปไปลูกไปที่ที่อื่นไปไปแล้วเร็ว
ไป ขากลับหนูจะไปขับรถเอง
ไป มาเร็วมาเร็วขับรถกันต่อ เอาขึ้นเลยครับเราขับเองครับ
ระวังเบรกมันล็อกนะลูกระวังมันปลดล็อกนะ
นาคินมานั่งที่เดิมเร็วๆพี่นาคินครับ อันภูมินขึ้นลูกภูมินขึ้น อ๋อแบตจะหมด แค่นี้ก็ได้ค่ะแบตสิหมดแล้ว
หลายๆห่วงเอาไว้ที่หลังดูว่าหนุ่มติ๊กครับแมวน้ำเพศผู้ขนาดใหญ่ของเรา หนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลน้องติ๊กจะกระโดดลอดห่วงได้จริงหรือเปล่าจะสวยขนาดไหนติ๊กพร้อมแล้วเตรียมตัวหนึ่งสองสาม เอาอย่างครับโอ้ยติ๊กไปแล้วครับไปแล้วครับคุณยังไม่ยอมเลยไปเลยครับ โอ้น้องติ๊กใจร้อนมาก ดีไม่กระโดดขึ้นมาชนครูฝึกครับ โอ้แต่น้องโบขวางลายนิดนึงอันนี้ไม่ว่ากันเอาใหม่หนึ่งรอบเตรียมตัวพร้อมหนึ่งสองสามมาเลยติ๊กเล็งให้ดีไปแล้วโก้ น้องโบเดี๋ยวนี้
ภูมินชอบนาคินก็ชอบ
ไม่สวยเลยครับ คุณติ๊กครับอย่าซ่าห่วงครับติ๊ก ของจริงไปเลยครับอันนี้ถ้าโดดไม่พ้นนะครับ
ไม่รู้แมวน้ำมันเลี้ยงได้ไหม
ไปตีลังกา
เลี้ยงไม่ได้เป็นสัตว์สงวนลูก
ครูเตรียมตัวกระโดดลงน้ำพร้อมน้องติ๊กได้เลยนะครับ
เอ้าแล้วเขาขายไหม
โอเค
เลี้ยงไว้เฉพาะในสวนสัตว์
พร้อมแล้วเตรียมตัว หนึ่งสองสามยังไงติ๊กมาแล้วโก้
ไม่น้องแล้วทำไม
เอ๊ะตบมือหน่อยลูกตบมือหน่อย
ไม่น้องทำไมบางคนเขาเลี้ยงได้อ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
สุดยอดไปเลย
ทำไมตัวเล็กๆเขาเลี้ยงได้
เลี้ยงได้เฉพาะสวนสัตว์ลูก
แต่เห็นน้องติ๊กกระโดดลอดห่วงอย่างเดียวไม่พอ เดี๋ยวเอาสูงๆหน่อยเพื่อมารยาทหน่อย
อ่าไอ้ตัวเล็ก
ให้แมวน้ำกระโดดแตะลูกบอลที่แขวนอยู่ด้านบนเลยครับเห็นไหมครับ
โว้ เกิน
บางท่านบอกโอ้โหสูงขนาดนี้โดดถึงไหมเนี่ยไม่ถึงหรอกครับสูงขนาดนี้ตกมาไขมันแตกเลยเอาลูกบอลลงมาเตี้ยๆหน่อย อันนี้เราแขวนโชว์ไว้เฉยครับมาแล้วครับแม่ ไปประจำที่เลย น้องโบไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอามาแล้วน้องโบโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเบรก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 เออ สุดยอดจริงๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่อะไรติดฟันเลย สงสัยจะเป็นลูกเทนนิสนะครับติดฟัน เอาเดี๋ยวดูน้องโบน้องติ๊กจะกระโดดแตะบอลถึงหรือไม่นะครับเล็งที่ลูกบอลให้ดีท่านผู้ชมก็ ตั้งโฟกัสที่ลูกบอลได้เลยนะครับไอ้น้องโบก็นั่งรอแล้วพร้อมแล้วเตรียมตัวหนึ่งสองสามไปเลยโบเต เฮ้ แต่มีท่านผู้ชมมาท่านบอกว่า
มาขอกินขนมตลอดเลยนะ
ถ่ายรูปไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เนี้ยไม่เป็นไร
ปลาปลา
ปลาเหรอ
ปลา
เดี๋ยวเราแถมอีกหนึ่งรอบ แต่ต้องโบคันเลยนะ เอาดิดูหนึ่งรอบนะพร้อมแล้วเตรียมตัวดูที่ลูกบอลให้ดีเอาน้องโบไปแล้วเหรอโอ้เอาบอลเลยน้องโบ เอาดูน้องติ๊กแล้วกันนะ จะมาไหมน้องโบเนี่ยไม่มานะดูน้องติ๊กแล้วกันพร้อมแล้วนะติ๊กลูกบอลสีเหลืองนะลูกถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยติ๊กไปแล้วยังไงแล้วก็ โก้ อันนี้เราไม่มีการบังคับแมวน้ำอยู่แล้วนะครับอยากจะทำก็ให้ทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรครับเราก็ปล่อยเขาว่ายน้ำเล่นจันเขาจนกว่าเขาจะตายไป
สวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีคร บ อยู่ไหนลูกอยู่ไหน
หนูอยากเล่นน่ะ
ครับ แล้วเขาก็ขึ้นสู่สภาพนะครับแต่ว่าให้เราชมกันเองนะครับ
เล่นไม่ได้หนูหนูอยู่ที่ไหนบอกซิบอกท่านผู้ชมซิ อยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นครับพูดซิ
ที่เห็นก็คือการกระโดดตามธรรมชาติของพวกเขานะครับซึ่งแมวน้ำสายพันธุ์นี้จะกระโดดและต่อสู้กับศัตรู
เฮ้ยสวนสัตว์ขอนแก่น ขอนแก่นหำ
<laughs>
ศัตรูของแมวน้ำอยู่ในทะเลได้แก่ปลาฉลาม
แดด
พูดไปทั่วเลย
ครับแล้วก็วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้านะครับซึ่งพวกนี้ก็ชอบล่าแมวน้ำเป็นอาหารนะครับแมวน้ำจะกระโดดหนีกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้ครับสุดท้ายก็กระโดดเข้าปากปลาฉลามอยู่ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะหนีไม่ค่อยพ้นนะครับอันนี้เป็นวัฏจักรเขานะครับแต่ไม่ต้องกลัวโอ้โหแมวน้ำโดนล่าบ่อยๆจะสูญพันธุ์ไหมไม่ต้องกลัวครับ
<laughs> ขอนแก่น